หลานสาวเปิดแหลให้ฟังวันนั้นว่ะ มีนั่น เออเว้ย เออ เฮ้ย ผู้หญิงผู้ชายวะคนร้อง เฮ้ยเออ โอ้ เออ เข้าตาเว้ย มีอ้วนๆขาวๆน่ารักดีนะเนี่ย เฮ้ย
ป้านอนยัง
เออ
ทำอะไรอยู่อ่ะไม่ยังไม่นอนอ่ะ
นี่มาดู
อ่ะ ไหนไหนดูอะไรอีกแล้วเนี่ยป้า
ชอบเลยเนี่ยเขาเต้นกันนะเห็นไหม
เมลอนอีกแล้ว
ด
แล้วทำไมีนอนท่านั้นน่ะหมอเขาว่ายังไงโอ้ยังไงล่ะป้าไปทับอย่างนั้นโอ้เห็นไหม
เลย เอาไม่ได้เลย โอ้โอ้โอ้ตั้งนานไม่เจ็บเจ็บนี่
เอาป้าซึมปะเนี่ยแผล
โอ้ยแกดูสิแกดูให้ฉันสิ
อุ้ยมันมันยังไม่ซึมนะป้าหมอเขาบอก
ฉันก็เผลอ
อุ้ยป้าดึกแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วนอนเถอะนอนเก็บโทรศัพท์แล้วพอพอพอเก็บเก็บนอน
เออ ฉันก็เพลินเลย ชอบเมลอนเนี่ยทั้งวันได้
เอานี่ เอานี่นี่ป้าหนุนหนุนหนุนแผลไม่ดีพรุ่งนี้นะฟ้องหมอนะป้านะเอาวางงี้นะเอา
เหรอโอ้ กลัวเลยเนี่ยกลัวที่ไหนเหรอ
เอา อุ้ย
เออ
หนุนไว้นะ
เออเชื่อฉันเถอะ
โอ้เอาป้านอนไงไม่ถอดแว่น
เอาฉันลืมเลยเนี่ย
นอนนอนนอนไปแล้วนะ
เออแกไปเถอะ
ไปจริงนะเอาโทรศัพท์ไปนะ
เออดึก เออไปดึกไปแอบละอะนอน
ไปแล้วไปแล้ว
อืม
โอ้นอนจริง
งดงาม <laughs> ฮะสวยที่สุดในศาลาวัดเราวันนี้ ดอกสะพรั่งตามวัยนะ หกสิบยังแจ๋วเลยอ่ะเออ เดี๋ยวเพื่อนก็ว่าไม่ใส่อะไรเลยอีก ดี โอ้บางลงไปเยอะเลยนะเนี่ย ฮะ ฮะ ริ้วรอยเหรอ อ่าแต่ยังได้อยู่นะนี่นะ เอาละ
อู้ป้าใส่ชุดสวยไปไหนอ่ะ
สวยใช่ไหมะจะไปงานบุญเนี่ยมีวัดห้วยหนองอีแอ
วันนี้อ๋อ
ใช่ไปไหม
ไปด้วยไม่ได้นะทำงานกลุ่ม
อ๋อ ไม่เป็นไรสบายเดี๋ยวฉันเรียกสำล้อไป ไม่ต้องห่วง
แล้วแผลอ่ะป้าดูได้หรอ
นี่ไง
น่ะใส่กำไลข้างมีแผลป้า
มันสวยแล้วฉันอยากใส่
ห้ามนะห้ามอีกข้างอีกข้างสวยกว่าเลย
เหรอแกว่างั้นเนอะ
จริง
อย่าหลอกกันนะฉันขายหน้าเพื่อนแย่
ไม่หรอก อุ้ยระวังแผลระวังแผลเอาออกมา
โอ้โอ้ โอ
น่ะสวย้เลิศป้าใส่ข้างเนี้ย
เออเออเออ ก็ได้ก็ได้
อย่าไปถือของหนักนะ
เออเชื่อใจฉันเถอะ
ห้าม
ฉันจำได้หมอบอก
ล้างจานที่วัดก็ห้ามนะมีน้ำนะ
ไม่ล้างหรอกเดี๋ยวจ้างแล้วเดี๋ยวนี้
ดูแลตัวเองนะ
เออเออ
ของหนักอย่านะ
อืมแหมย้ำ
น้ำก็อย่านะ
ฉันโตแล้วนะ
อ่ะเยี่ยม
อืมอืม โอ้ยแดดร้อนตายโหง โอ้ย ไม่รู้จะร้อนไปถึงโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ป้า หนูบอกแล้วใช่ไหม
อะไร บอกอะไรของเอง โอ้ยหนูนี่ โอ้ยร้อนร้อน
ยังไงป้าอะไรเนี่ยถืออะไรมาเยอะแยะ
อะไร โอ้มีประโยชน์ทั้งนั้นดี
แล้วของหนักข้างนี้จำไม่ได้เลยหนูบอกไปไปเอานาฬิกาเขามาทำไม
พระให้
บ้านเราก็มีป้าไปเอาของ
ที่วัดมันเยอะเกินนี้เอาไปติดในครัวน้ำเหลือ
โอ้ย
ลูกอม
โอ้ย
ฉันซื้อมาฝาก
ติดสินบนน่ะป้า
มีตลาดเสื้อผ้า
แต่ผิดผิดอยู่ดีผิดอยู่ดี
เออครั้งหน้าครั้งหน้า
ไหนป้าดู
โอ้โอ้โอ้
ซึมไหม
เจ็บเจ็บนะหน
เห็นูไหมก็ถือของหนักเงี้ยมันเลยเจ็บแต่ไม่ซึมนะป้า
ดูสิ
ไปโดนน้ำมาหรือเปล่า
ไม่โดนฉันดูแลดีอยู่นะ
ยังดียังดีอยู่
จะหาช่องให้มันร้องเพลงเนี่ยเนี่ย
โอ้ยยากแล้วอืม
เวลานี้แหละ เอ
เออ
อนี่เปิดเสียงหน่อย
โอ้ย
เออมันร้องเพลงดีมาหาตังค์แกไปมั้งสิ
ไม่เอาป้า
ฉันไปทำอันนั้นให้ไปอะไรอ่ะเขาเรียกห้อยไฟชื่อกันนะ
อันไหนอันนั้นอ่ะ โอ้ยไม่ไฟเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวชวนยายแต๋วไป
โอ้ เพื่อนป้าอีกแล้วเหรอเพื่อนเยอะจริงเลย
เพื่อนเป็นโรคไตด้วยกันนะวันนี้ยุงเยอะ
เราลืมปิดตูปิดมุ้งลวดเปล่าป้า
โอ้โหเป่ง
เอา
โอ้
ป้า
ลืมแล้วฉันลืม
โอ้ยเจ็บปะเนี่ย
มันกินฉันเป่งฉันก็อดใจไม่ไหว
โอ้ย แล้วแผลโอ้ไปตีข้างที่ทำด้วยอะ
อุ้ยแดงเลย ตายแล้วหมอด่าฉันแย่
หมอรู้หมอ
แกอย่าบอกหมอนะว้า
ยุงก็กัดถูกข้างซะด้วย
อุ้ย
โอ้ยไปเกาอีกเอ้าเอ้าตีจนพัตเตอร์ตะเลิดมั่งโอ้โห
อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาขอโทษขอโทษอย่าบอกหมอก็พอละ
ไปหมดไปหมดเลย อุ้ยป้าถ้าที่ปิดแผลเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องไปหาหมอก่อนแล้วนะ
เนาะเขาไม่ได้นัดนะ
อนามัยแถวนี้ก็ได้ป้าเราต้องไปทำก่อน
อ๋อไปก่อนได
ไม่ต้องรอถึงวันนัดห้รอกเนี่ย
โอ้
มันเดี๋ยวจะน้ำมันจะเข้าไปติดชงติดเชื้อขึ้นมาแย่เลยพรุ่งนี้ไปอนามัยกัน
ได้ได้แกพาฉันไปแล้วกัน
อืม ได้เลย
อืม โอ้
เอออุ้ย
อืม
อย่าอย่าพึ่งนะป้าอย่าพึ่งนอน
อิ่มปักเลย สักงีบนะ
เรา ลืมทำอะไรกันหรือเปล่า
กินยาแล้ว
ไม่ใช่
ซักผ้า
ป้าซักผ้าเวลานี้ก็ไม่ใช่
อะไรล่ะแกบอก
ที่หมออ่ะหมอบอกอ่ะ
หมอบอกเหรอชอบลืมด้วยที่หมอบอก
โอ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
เอา
ทำอะไรป้างทำไง
บีบอันนี้
วันละกี่ครั้ง
สามร้อยจำได้
อ่ะลองดู
ร้อยหนึ่งก่อนนะ
อ่ะได้
อ่า หนึ่ง
ป้า
สอง
ผิดข้าง
อะไร หยอกแกเล่นนะไม่ค่อยเจ็บแต่ก็แบบ
โอ้
หนึ่ง สอง สามโอ้นั่นอะไรอ่ะปิ้ว
อ่าแล้วจริงๆโอ้ โอ
หยอก้ สี
อย่างนั้นเราก็บีบกันวันละสามร้อยครั้งหลังมื้ออาหารโอเคไหม
โอเค
เราก็ถึงจะได้สามร้อยครั้ง
ได้แกเตือนฉันด้วยละกัน
ได้
ได้ไหมงี้
โอ้ยเก่งมากป้า ป้ามันยังไม่ถึงคิวเรา
อืม อืม
ป้ากระหน่ำบีบให้คุณหมอหน่อยละกัน
โอ้แกพกมาด้วยแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สามมันไม่เจ็บแล้วนะจะดูเลขเรายัง
ยังอีกหลายคิวเลยป้า อีกนานเลยป้า
ไม่ถึงคิวเราทีนะ
รอก่อนอีกนาน
ขนาดมาตีห้าฉันปลุกแกแล้วเนี่ย
โอ้ยก็ตื่นมาด้วยแล้วเนี่ยหมอป้าเขาเป็นไงอ่ะ
หมอเหรอที่ผ่าฉันน่ะเหรอ
อืม
ใจดีนะ
อุ้ย
ไม่งั้นไม่ตื่นเช้ามาวันนี้หรอก
หน้าพิมพ์เลยป้า
ดีเลยชอบตอนทำอ่ะไม่เจ็บมือเบามาก
อืมฉีดยาชาป้า
สิบห้านาทีเสร็จ
ไม่เจ็บเลยเนาะป้าเนาะ
โอ้ ยังไปเก็งหวยต่อได้เลยฉัน้นะ
โอ หลังจากนั้นผ่านไปสองเดือนเส้นเลือดของคุณป้าก็พร้อมใช้งานได้แล้ว